สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับ มาฮะทุกคนวันนี้ผมจะมาพูดถึงคู่นี้กันครับ เรียกได้ว่าเป็นมวยที่ทุกคนบนโลกอยากดูคู่นี้ ว่าจะจบลงยังไงความทะเยอทะยานของทาเลนต์คอฟอร์ดจะไปจบลงที่ตรงไหนนะครับ เคยได้ 2 แชมเปี้ยนแบบ Undisputed มาแล้วนะครับ และเขาหาญกล้าขึ้นไปปะทะแลกเดือดกับโคตรมวยของโลกเราใบนี้อย่างซาอุลคาเนโล อัลวาเรสหรือหัวแดงที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ความเป็นไปได้ทั้งหมด แล้วก็มาวิเคราะห์ถึงมุมมองรูปแบบการเจอกัน และก็วันเวลาที่จะเจอกันด้วยนะฮะเรียกได้ว่าคุยกันทุกประเด็นเจาะลึกกันทุก detail นะครับวันนี้ทุกคนครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องOHMALONEด้วยนะครับถ้าว่าทุกคนพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่า ก็พูดกันอย่างนี้ก่อนนะครับว่าคาเนโล อัลวาเรสเพิ่งต่อยมาล่าสุดเลย จากการปะทะกับวิลเลียมสกูลและเป็นยังไงครับ ทุกคนแทบจะหลับน็อกคนดูทั่วทั้งโลก ง่วงแบบโอ้โห หาวไม่รู้กี่ฟอดต่อกี่ฟอดนะฮะวิลเลียมสกูหมุนอยู่นั่นนะครับวนอยู่อย่างนั้นแหละ วนจนทุกคนน่าจะเวียนหัวกันไปตามๆกัน แล้วก็จบลงไปด้วยคาเนโลเอาชนะ แล้วก็คืนเข็มขัดทุกเส้นมาให้แก่คาเนโลนะครับไม่ว่าจะเป็น WBA WBO WBC IBF แล้วก็เข็มขัด The Ring แห่งเกียรติยศที่คาเนโลมีอยู่แล้วนะฮะคาเนโลกลายเป็น Undisputed ในรุ่นของ Super Middleweight 168 ปอนด์ครับ ก็ชัดเจนนะครับว่าเราก็มองว่าเฮ้ยไฟต์เนี้ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่เหมือนเป็นการวอร์มเครื่องของคาเนโลนะครับ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามน่าเบื่อขนาดไหนสุดท้ายแล้วเตอร์กิกนะฮะดึงตัวของทาเลนคอฟอร์ดเดินขึ้นไปบนเวทีฮะและจับทาเลนคอฟอร์ดขึ้นไปประจันหน้ากับคาเนโลเรียกได้ว่า face off กันเบาๆ ชัดเจนนะครับว่า fight ของทั้งคู่เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะแล้วก็พอประจันหน้ากันเสร็จเนี่ยเขาก็ประกาศวันชกกันเลยนะครับ วันที่ 12 กันยายนครับที่ลาสเวกัสนะฮะเรารอดูได้เลย เป็นศึกล้มแชมป์ Undisputed ที่มีเข็มขัด 4 สถาบันของซาอูลคาเนโลเป็นเดิมพันนะฮะถ้าทาเลนคอฟอร์ดชนะคาเนโลได้จะกลายเป็นชายคนแรกที่ทำลายทุกสถิติ ถือ Undisputed 3 รุ่น 3 พิกัดเต็มที่นะฮะที่แกเคยทำมาได้แล้ว 2 นะฮะนี่คือเป็นพิกัดที่ 3 เพราะฉะนั้นทาเลนคอฟอร์ดมีโอกาสลุ้นมาก ๆ นะครับ ที่จะได้คูณ 3 Undisputed นะฮะบอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายนะฮะเพราะว่าณปัจจุบันทาเลนคอฟอร์ดต่อยอยู่ที่ซูเปอร์เวลเตอร์เวทครับ แกจะต้องขยับพิกัดขึ้นไปที่ซูเปอร์มิดเดิลเวทขี้หมูขี้หมานะครับคร่าวๆประมาณ 2 พิกัดเต็ม ๆ ด้วยกัน ซึ่งพิกัดณปัจจุบันที่แกต่อยอยู่อย่างซูเปอร์เวลเตอร์เวทเนี่ยผมก็บอกได้เลยนะครับว่าโอ้โห เป็นอะไรที่ลำบากไม่น้อยเหมือนกันเพราะไฟล่าสุดที่แกต่อยกับมาดิมอฟเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผลงานที่สดสวยงดงามสักเท่าไหร่แล้วก็ติดตาติดใจแฟนมวย FC นะฮะเรียกได้ว่ามาดิมอฟเนี่ยต่อยโดนตัวของทาเลนคอฟอร์ดไปเยอะมากๆเหมือนกันแล้วเขาบอกได้เลยว่าณปัจจุบันอายุอยู่ที่37 ปีแล้วนะครับอายุมากกว่าคาเนโลเยอะเลยนะครับคาเนโลอายุเพียงแค่34 ปีเท่านั้นครับแต่ก็คอฟอร์ดเนี่ยปราบตัวตึงๆในรุ่นมาเยอะมากแล้วนะครับ41 ไฟท์31 KO ไม่เคยแพ้ใครและไม่เคยเสมอกับใครการันตีด้วย 31 KO ไม่ธรรมดา power พลังหมัดความแม่นยำของทาเลนคอฟอร์ดเนี่ยบ่งบอกให้เรารับรู้ได้เลยนะครับว่าหนักและคมทั้งซ้ายและขวานะครับส่วนประสบการณ์ของซาอูลคาเนโลอาวาเลสครับก็เป็นอะไรที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าเดือดดาลและระเบิดระเบ้อขนาดไหนนะครับตัวคาเนโลต่อยมาแล้วทั้งสิ้น 62 ไฟต์ด้วยกันครับแพ้เพียงแค่ 2 ไฟต์นะฮะแล้วก็เสมอ 2 น็อกไปทั้งหมดอยู่ที่ 39 KO ครับคาเนโลเคยแพ้ให้กับ Dmitry Bivol และก็แพ้ให้กับโค้ชมวยของยุคอย่าง floyd mayweather จูเนียร์ครับเป็นอะไรที่น่าดูมากๆนะครับเพราะว่าถ้าตัวของคาเนโล อัลวาเรสชนะทาเลนคอฟอร์ดได้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับคาเนโล อัลวาเรสได้ในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าคอฟอร์ดเนี่ยเป็นมวยยอดฝีมือนะฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับคอฟอร์ดอย่างที่ผมบอกไปอายุเยอะแล้ว37 ปีกับเป็นมวยที่มีส่วนสูง 173 เซนครับสูงกว่าคาเนโล 2 เซนด้วยกันคาเนโลสูง 171 เซนครับกับช่วงชก 179 เซนถามว่าช่วงชกคาเนโลเยอะไหมเยอะมากนะครับกับส่วนสูงเพียงแค่ 171 เซนแต่ทุกคนครับคอฟอร์ดแกมีดีมากพอตรงนี้เลยครับกับช่วงชกอยู่ที่ 188 เซนครับเรียกได้ว่ามากกว่าคาเนโลเนี่ย 9 เซนในการเคยถือเข็มขัดทุกรุ่นทุกสถาบันด้วยการเอาชนะน็อกแบบติดตาติดใจตะลึงคนทั้งโลกด้วยการน็อกแอโรสเปนจูเนียร์ฮะเรียกได้ว่าไอ้ฉลามหนุ่มทำอะไรตาบัตคอฟอร์ดไม่ได้เลยเรียกได้ว่าต่อยแบบสอนมวยนะฮะและไม่ว่าจะยังไงก็ตามครับผมได้มีโอกาสไปคุยกับน้องผมมาฮะและแน่นอนนะครับว่าน้องผมเนี่ยโอ้โหเป็นสายมวยเป็นพันธุ์แท้ของมวยเหมือนกันครับโดยน้องผมเนี่ยฮะตั้งชื่อเพจว่า FTC ผมก็งงว่าเฮ้ย FTC เนี่ยมันแปลว่าอะไรน้องผมบอกว่าพี่คำว่า FTC เนี่ยแปลว่า First Team Crawford ครับและแน่นอนนะครับว่าน้องผมนี่ฮะทำเข็มขัด WBC WBA WBO IBF นะฮะนี่ครับนี่เป็นเข็มขัดที่น้องผมทำขึ้นมานะครับโอ้โหเป็นไงทุกคนงานกริปเหมือนจริงสุดๆนะฮะแบบทุก detail เก็บมาแน่นๆนะฮะหนังแน่นๆตึงๆเปี้ยๆแบบนี้สวยมากครับและผมบอกได้เลยว่าในบ้านเราเนี่ยหาซื้อยากมากนะครับและใครที่เป็น FC สายมวยสากลแท้ๆนะฮะรู้ใจรู้กันดีว่า เข็มขัดแบบนี้มันไม่ได้จับต้องกันง่ายๆและมันไม่ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆนะฮะนอกจากนี้น้องผมบอกว่าพี่ครับพี่โอมเข็มขัดของผมพี่สามารถ custom ได้นะสมมุติ WBA นะฮะเส้นนี้ WBA พี่ไม่ชอบสีดำพี่อยากได้สีเขียวผมเปลี่ยนให้ได้พี่อยากได้สีแดงผมเปลี่ยนให้ได้พี่อยากได้ดำทั้งเส้นพี่บอกผมผม custom ให้ได้แล้วก็พี่อยากติดรูปพี่หรือว่าพี่อยากจะใช้ชื่อของพี่นะครับOHMALONE หรือว่าพี่อยากจะติดแบบหน้าแมวเหมียวพี่หรือพี่อยากจะติดหน้านักมวยที่พี่ชอบแทงคาเนโลหรือทารินคอฟอร์ดพี่บอกผมได้ครับผม custom ให้พี่ได้เลยนะฮะบอกเลยว่าเจ๋งมากครับก็ทุกคนครับใครอยากครอบครองเข็มขัดนะฮะทุกสถาบันหรือคุณจะเอาให้ครบทั้งแบบ Undisputed ที่คาเนโลมีและทารินคอฟอร์ดมีอย่าพลาดเพจนี้ครับ FTC Belt Champion นะฮะไปติดตามได้เลยบอกเลยว่าน้องเขาสายลึกสายจริงเกี่ยวกับมวยทุกคนนะฮะน้องเขาบอกผมว่าถ้ามาจากOHMALONEนะครับคุยได้เลยโดยตรงน้องเขามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับแล้วก็ custom ให้ทุกคนได้ทุกคนดูดิดูงานนะฮะงานคุณภาพนะผมบอกเลยจัดเต็มทุก detail จริงๆนะครับก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับที่ส่งเข็มขัดมาให้โอมมาตั้งโชว์หล่อๆนะฮะอ่ะแบบโคตรเท่นะทุกคนแบบดูตัวของเจ้าแท้งมันพาดบ่านะครับผมจำได้เลยนี่ท่านี้เลยนะฮะท่านี้เลยเป๊ะๆนะครับโอ้โหเป็นไงผมประทับใจมากนะครับอ่ะใครสนใจอยากได้นะครับติดต่อน้องแล้วน้องบอกว่าพี่ครับมีระบบผ่อนให้ด้วยนะเอาแบบว่าคนไหนที่ทุนทรัพย์ไม่พร้อมอ่ะ ผมให้ผ่อนมาคุยกันได้นะครับน้องก็ลองติดต่อไปดูนะฮะอ่ะทีนี้ผมจะวิเคราะห์ให้เอาแบบละเอียดยิบนะครับทุกคนตัวของซาอูลคาเนโล อัลวาเรสครับเป็นมวย orthodox stance นะครับส่วนตัวของทารินคอฟอร์ดเป็นมวย southpaw stance ครับก็ชัดเจนนะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยผมบอกเลยว่าแพ้ทางซึ่งกันและกันโดยเฉพาะคอฟอร์ดฮะแพ้ทางมวยขวาเป็นอย่างยิ่งนะถ้าคอฟอร์ดเจอซ้ายกับซ้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าคอฟอร์ดกินเรียบแต่พอคอฟอร์ดมาเจอมวยขวาเนี่ยแกจะค่อนข้างลำบากใจแล้วก็เป็นการชกที่แกต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนะครับข้อดีของคอฟอร์ดเนี่ยช่วงชกยาวมากครับแล้วก็เป็นนักมวยที่สายตาดีสุดๆแล้วก็ความรวดเร็วการอ่านจังหวะการอ่านเกมเนี่ยมันเป็นเลิศนะฮะแล้วก็เป็นนักมวยที่ใช้ความฉลาดในการชกจังหวะการยืน footwork ต่างๆการเข้าทำของแกเนี่ยมันดูดีดูมีมิตินะแม้ว่าหมัดแกเนี่ยจะดูเหมือนไม่แรงแต่ต่อยทีคู่ต่อสู้มีอาการตลอดนะฮะเพราะว่ามันมีความแม่นยำความเป๊ะในการออกแล้วก็จังหวะในการออกหมัดเนี่ยมันคมกริบนะครับส่วนคาเนโล อัลวาเรสนะฮะเป็นเหมือนรถถังหุ้มเกราะถ้าเป็นสัตว์ก็คล้ายๆกับแรดนะฮะที่แบบร่างกายเต็มไปด้วยเกราะหนานะฮะตัวหนาบักเลยพี่หมีคาเนโลของเราเนี่ยต่อยหมดบวกหมดไม่สนลูกใครนะฮะใหญ่แค่ไหนแกก็ซัดมาแล้วนะครับเบอร์ลังกาใจแม่มุนเกียร์เอาหมดบวกหมดนะครับนี่คือคาเนโล อัลวาเรสครับมีพลังทำลายล้างที่สูงความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็ คางแข็งเป๊กนะฮะเรียกได้ว่าผมดูมวยมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นคาเนโลลงไปนอนลงไปนับกับพื้นเลยนะอ่ะทุกคนก็ลองนึกภาพดูแล้วกันว่าครอฟอร์ดที่ขยับพิกัดขึ้นมา2รุ่นเนี่ยจะบวกคาเนโลยังไงให้ลงไปนับก็เป็นไปได้นะครับที่อาจจะโดนแล้วมีอาการแต่โดนแล้วลงไปนับผมว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้สำหรับคาเนโล อัลวาเรสนะครับแต่ไม่รู้ว่าบนเวทีเป็นยังไงนะฮะซึ่งเราเห็นกันแล้วว่าทั้งสองคนมีข้อดีแตกต่างกันแบบชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเฮ้จุดไหนใครดีกว่ากันจุดไหนใครเด่นกว่ากันนะครับถ้าพูดถึงเรื่องความคล่องตัวความว่องไวผมยกให้ครอฟอร์ดกินขาดคาเนโลแน่นอนคาเนโลเป็นนักมวยที่ยืน footwork เต็มเท้านะครับไม่ได้แบบยืนกระโดดหยองแหยงเหมือนตัวแท้งเหมือนนาโอยะเหมือนมวยรุ่นเล็กนะฮะแต่เป็นมวยเริ่มเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็ยืนเต็มเท้าแต่ยืนเต็มเท้าในข้อดีคือต่อยหนักต่อยแรงมั่นแม่นยำมั่นคงแล้วก็ปักหลักยืนต่อยเนี่ยได้ดีซึ่งคาเนโลเป็นมวยที่หลักดีอยู่แล้วแล้วก็จับจังหวะหาหลักเหลี่ยมยืนค่อยๆสืบต่อยประมาณนี้แกจะมั่นคงส่วนทารินคอฟอร์ดมีจังหวะฉาบฉวยกว่าเข้าออกรวดเร็วกว่าและก็ footwork จะดีกว่าคาเนโลนะครับมีความคมทางด้าน footwork มากกว่านะอาจจะเป็นเพราะว่าต่อยมวย weight เล็กมามากกว่านะครับอันนี้ผมมองเป็นแบบนี้นะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคอฟอร์ดขยับขึ้นมาที่รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนข้อที่2ครับช่วงชกคอฟอร์ดชนะชัดเจนนะฮะมากกว่าคาเนโลถึง9เซนแต่บอกได้เลยว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับซาอูลครับเพราะว่าแกผ่านนักมวยที่ช่วงชกเยอะแบบนี้สูงแบบนี้ใหญ่แบบนี้มาแล้วนัดต่อนัดนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าถ้าคอฟอร์ดเพิ่มน้ำหนักเท่ากับคาเนโล body แกจะดูลอยกว่าซาอูลแน่นอนนะครับอ่ะน้ำหนักครับพลังหมัดรุ่นเนี่ยผมมองที่คาเนโลเลยยังไงก็หนักกว่ายังไงก็ชนะแรงปะทะคอฟอร์ดแน่นอนเพราะว่าแกต่อยในรุ่นนี้มาอยู่แล้วและแกเป็นแชมป์ทุกสถาบันด้วยนะครับคอฟอร์ดขยับพิกัดขึ้นมาอาจจะไม่ชินทางด้านการออกหมัดอาจจะไม่ชินทางด้านน้ำหนักตัวที่ต้องแบกขึ้นมาแกจะช้าลงแต่คาเนโลชินอยู่ในพิกัดนี้อยู่แล้วยังไงความคล่องตัวคาเนโลอาจจะดูดีกว่าในช่วงท้ายๆแล้วก็การบริหารแรงบริหารกำลังรวมถึงพลังกำปั้นเนี่ยรุ่นๆเนี่ยคาเนโลกินขาดแน่นอนนะครับอ่ะต่อกันที่ความทนทานครับยังไงก็อยู่ทางฝั่งคาเนโลครับอย่างที่บอกนะครับหนาขนาดนั้นคางและคอที่ใหญ่ก็ไม่เคยเห็นคาเนโลโดนจนยุบจนทรุดลงไปกับพื้นผมก็ยังไม่เคยเห็นนะแล้วก็แรงปะทะครับก็ยังบอกอยู่ที่คาเนโลอยู่ดีครับเพราะว่าก็ชินอยู่ใน weight เนี้ยเจอกับมวยตัวใหญ่กว่าคอฟอร์ดสูงกว่าคอฟอร์ดเป็น10เซนคาเนโลแกก็เจอมาแล้วแกต่อยร่วงมาแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นแกเจอคอฟอร์ดเนี่ยแกไม่มีอะไรจะกลัวอยู่แล้วนะครับสำหรับคาเนโลนะอ่ะจังหวะสายตาครับหลักเหลี่ยมความแบบ คมกริบของสายตาหลบปึ๊บพับเนี่ยผมยกให้ว่ามันดีทั้งคู่แต่ให้เลือกหนึ่งคนเฉียดเฉียดผมยังมองว่าคอฟอร์ดนะฮะเป็นมวยสายตาวงนอกได้ดีกว่าแต่ถ้าสายตาวงในระยะประชิดเนี่ยคาเนโร่เลยฮะบางทีแกก็ไม่หลบนะคาเนโร่เนี่ยคือรับก็รับเลยนะเป็นมวยที่แบบมั่นใจในคางตัวเองสุดๆนะครับแต่ถ้าให้เลือกสายตาผมยังเลือกคอฟอร์ดนะอ่ะต่อไปครับพละกำลังยังไงก็คาเนโร่อยู่แล้วเพราะว่าแกยืนใน weight นี้มานานมากแล้วนะฮะมันสมองครับดีทั้งคู่เป็นมวยจับจังหวะดีทั้งคู่อันนี้ขอยกให้ทั้งคู่นะฮะการป้องกันตัวยังอยู่ที่ตัวของคาเนโร่ อัลวาเรสครับเป็นนักมวยที่หนาตึ๊บเลยด้วยความหนาพละกำลังความแข็งแรงคางหินคางทรหดมองไปที่คาเนโร่ครับด้านภาพรวมการป้องกันตัวนะฮะอ่ะต่อไปครับจะเป็นในส่วนจุดอ่อนของทั้งคู่นะครับไปเริ่มกันที่จุดอ่อนของแชมป์อย่างซาอูลคาเนโลอัลวาเรสอยู่หลังๆมาเนี่ยเราจะเห็นจุดอ่อนคาเนโลน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าแกอาจจะชินใน weight นี้ละเติบโตมาใน weight นี้ค่อนข้างเยอะแต่คาเนโลมีจุดอ่อนหลักๆอยู่นั่นก็คือการที่แกเนี่ยเดินเต็มเท้าเต็ม footwork ครับพอแกไปเจอมวยคล่องๆแบบปูดปาดปาดเปรียวรวดเร็วเนี่ยแกจะเข้าไม่ค่อยถึงตัวแกจะต่อยไม่ค่อยโดนแกต้องจับจังหวะอีกหลายช็อตเลยเรียกได้ว่าหืดจับเหมือนกันสำหรับคาเนโร่นะฮะด้วยพื้นฐานแกค่อนข้างที่จะช้ากว่าคู่ต่อสู้อยู่แล้วนะฮะซึ่งคอฟอร์ดมีดีตรงนี้ครับความเร็วแกเหนือกว่าคาเนโร่แน่นอนนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ว่าวันนั้นถ้าคอฟอร์ดชินกับพิกัดแล้วขึ้นไปต่อยและแกยังได้ footwork แบบพิกัด 147 ปอนด์ติดมาอยู่นะผมบอกเลยว่าคาเนโร่จะมีความลำบากตรงนี้เกิดขึ้นแน่นอนจะทำให้คอฟอร์ดเนี่ยเห็นหมัดคาเนโร่เข้าได้เร็วกว่าและออกได้เร็วกว่าเช่นเดียวกันครับซึ่งคาเนโร่แพ้มวยที่มีการเข้าออกรวดเร็วเป็นระบบระเบียบและแกก็แพ้จริงๆนะคนนั้นคือ floyd mayweather จูเนียร์ฮะที่เร็วกว่าคาเนโร่เยอะเลยแต่พูดยากนะฮะวันนั้นยังเป็น young คาเนโร่อยู่แต่ณปัจจุบันเป็นคาเนโร่ที่เก๋าเกมมากผมก็ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงนะครับแล้วก็แพ้อีกหนึ่งคนอย่าง Dmitry Bivol แม้จะตัวใหญ่กว่าคาเนโร่แต่เร็วกว่า footwork ดีกว่าแล้วก็ช่วงชกยาวกว่าเพราะฉะนั้นถ้าคอฟอร์ดจับจุดตรงนี้ของทั้งฟอยและก็ของบีโวและปรับใช้ในสไตล์ของตัวเองก็ไม่แน่ครับอาจจะเอาชนะคาเนโร่ด้วยชนะคะแนนไม่มีน็อกไม่มีนับเกิดขึ้นแน่นอนหวังกันที่คะแนนลุ้นๆครับแล้วก็ต่อไปครับคาเนโร่แกไม่ค่อยชอบมวยที่ต่อยวงนอกจ๋าจนเกินไปนะฮะคือพอแกเจอมวยเข้าออกรวดเร็วแล้ววงนอกจ๋าๆเรียกได้ว่าระยะช่วงชกยาวกว่าตัวแกเองเนี่ยแกจะเหนื่อยเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าต้องเดินหลักไล่ต้อนเข้าไปหาจังหวะต่อยแล้วต่อยไม่ค่อยโดนเนี่ยแกจะค่อนข้างที่จะแพ้ทางมวยประเภทนี้ นะฮะแต่ถ้าแกเจอมวยบู๊ระห่ำตัวใหญ่บุกเดินใส่แกอะไรยังไงก็ตามแกปราบอยู่หมัดหมดนะฮะยกตัวอย่างเช่นเจ้าวิลเลียมสกูล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงฮะอันนี้ไม่ได้เรียกวงนอกนะอันนี้เรียกว่าหลุดออกจักรวาลไปแล้วนะครับแต่คอฟอร์ดเป็นนักมวยที่ยืนชกวงนอกได้ดีมากโดยเฉพาะการที่แกแบบเย็บขวากระแทกนำเย็บขวากระแทกนำไปเรื่อยๆฮะแล้วก็วนแล้วก็วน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 นะฮะอ่ะคาเนโลแกจะไม่ค่อยชอบมวยประเภทนี้ซึ่งคอฟอร์ดถือระยะตรงนี้ได้แบบพอดีเป๊ะนะครับอ่ะมาทีนี้มาดูกันที่จุดอ่อนของทาเรนคอฟอร์ดนะฮะทาเรนคอฟอร์ดมีจุดอ่อนหลักๆอยู่ที่หมัดซ้ายของแกเนี่ยเลยครับแกเป็นนักมวยที่ยืนใน2การเลยจะออร์โธดอกหรือเซาพอก็ได้แกทำได้ดีหมดนะฮะแกมีจังหวะออกขวาหน้านำก็ดูดีหรือแกจะเปลี่ยนมาเป็นซ้ายนำก่อนนะฮะทั้งที่ซ้ายอยู่หลังนะแกก็ทำได้ดีเหมือนกันนี่คือจุดเด่นและลักษณะเด่นของคอฟอร์ดที่จะต่อยยังไงก็ได้จะเลือกออกในระยะไหนก็ได้แกอาจจะเย็บขวาแล้วตามด้วย cross เย็บขวา cross หรืออัปเปอร์คัตซ้ายคอฟอร์ดมีมิติในการชกที่มากกว่าคาเนโลแต่ความหนาของลำตัวนะฮะ core muscle หรือความแข็งแรงของ body สัดส่วนเนี่ยแพ้ซาอูลคาเนโลอัลวาเรสแต่ได้เปรียบด้านความรวดเร็วอย่างที่เล่าไปเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทาเลนคอฟอร์ดครับทุกครั้งที่จับจังหวะออกซ้ายและเจอมวยออร์โธดอกที่เป็นมวยขวาธรรมชาติอย่างซาอูลครับซาอูลจับจังหวะตรงนี้ได้แล้วมุดนิดนึงแล้วหักขวาออกไปบอกได้เลยว่ามีเสียวสันหลังแน่นอนสำหรับคอฟอร์ดนะฮะเพราะฉะนั้นซ้ายคอฟอร์ดนะครับทุกครั้งที่ตกทุกครั้งที่ออกเนี่ยเตรียมรับมือตรงนี้ได้เลยนะครับว่ามาแน่ๆหมัดคาเนโลจู่โจมด้านนี้แน่นอนนะครับนอกจากนั้นครับตัวของคอฟอร์ดยังมีจุดอ่อนจังหวะกำลังจะแยบขวาครับและแกแยบขวาปุ๊บเนี่ยบิดตัวนิดนึงฮะคาเนโลหักขึ้นหน้าได้ทันทีเนี่ยโดยการสวนขวาอัปเปอร์คัตหรือเมื่อฟอร์ดเย็บขวาออกคาเนโลออกขวาตามเลยงัดเข้ามาเต็มๆนี้ก็ได้เหมือนกันหรือหาจังหวะต่อยเข้ากกหูได้เหมือนกันครับอยู่ที่วิธีการและกลยุทธ์ของคาเนโลแล้วแหละแต่คู่นี้นะครับจุดตัดจะวัดกันที่ความเร็วของคอฟอร์ดและระยะยืนของคอฟอร์ดครับถ้าทาเลนต์คอฟอร์ดมีระยะยืนที่ดีและมีความเร็วที่เรียกได้ว่าคาเนโลจับจังหวะไม่ค่อยทันคาเนโลเข้าไม่ทันและคอฟอร์ดตีกินเปล่าด้วยแยบขวากระแทกนำได้เรื่อยๆทาเลนต์คอฟอร์ดมีโอกาสเอาชนะซาอูลคาเนโลอัลวาเรสไปได้นะครับแต่ถ้าหากทาเลนต์คอฟอร์ดความเร็วตกหรือความเร็วพอๆกับคาเนโลหรือช้ากว่าคาเนโลนะฮะบอกได้เลยว่าตรงนี้แหละคาเนโลได้เปรียบกินแต้มต่อกินเต็มแล้วฮะแล้วก็อย่างที่2ครับถ้าคาเนโลอัลวาเรสอัดหนักได้หาจังหวะจู่โจมจังๆได้อาจจะได้เห็นนับจากคาเนโลแน่นอนนะครับหมายถึงคาเนโลต่อย คอฟอร์ดลงไปนับ เพราะว่าหมัดคาเนโลเนี่ยเบอร์ลังกาก็ร่วง ตัวของเจอเมลชาโลก็ร่วงนะครับ ตัวของไฮเม่มูนเกียก็ร่วงนะครับ แล้วก็ไรเดอร์อีกหลายๆคนทิปเปิลจีหลายคนที่เคยปะทะกับคาเนโลมาเนี่ยรู้พิษสงหมัดขวาคาเนโลดีทั้งนั้นว่ามันหนักจริงและมันทำให้ทุกๆคนที่ผมกล่าวมาในขั้นต้นเนี่ยมีโอกาสร่วงลงไปนับได้เสมอ และจะนับภาษาอะไรกับทาเลนคอฟอร์ดที่พองพิกัดขึ้นมา 2 weight ครับว่าจะต้านทานไหวอย่างไรกับหมัดขวาของคาเนโลจริงไหมเพราะฉะนั้นโจทย์หินของคอฟอร์ดเลยครับทำยังไงก็ได้ให้โดนหมัดขวาคาเนโลน้อยที่สุด และโดนเบาแบบเฉียดๆที่สุด เพราะฉะนั้นคอฟอร์ดต้องสายตาดีเกินเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเองมี 300-400%ขึ้นไปนู่นเลยครับ ถึงจะไหวกับซาอูลคาเนโลอาวาเรสนะฮะก็คู่นี้ฮะมองภาพรวมเป็นแบบนี้สุดท้ายแล้ว ผมยังมองว่าความแข็งแรงแข็งแกร่งความทรหดอดทนของคาเนโร่นี่แหละ จะส่งผลทำให้คาเนโร่ชนะ เพราะว่าโดนเท่าไหร่ก็ไม่ยุบแต่อยู่ที่ว่าคาเนโร่จะเบียดคอฟอร์ดได้มากขนาดไหน ถ้ากดระยะเข้าไปได้ในระยะที่ตัวเองสาวหมัดได้คอฟอร์ดได้เสียวแน่นอนนะฮะถ้าตัดลำตัว body shot มันๆ บอกเลยว่าคอฟอร์ดอาจจะหนีไม่ออกและจมลงไปนั่งนับกับพื้นก็เป็นได้นะครับ คู่นี้บอกเลยว่าสนุกดูเดือดน่าดูสุดๆครับ อยู่ที่การวางแผนของทั้งคู่มาด้วยนะครับ แต่ผมกล้าบอกและการันตีได้เลยว่าคู่นี้ราวๆประมาณ 55%อยู่ทางฝั่งคาเนโลครับ 45%อยู่ทางฝั่งทารินคอฟอร์ดไม่มีอะไรแน่นอน เพราะว่าอย่างยูแบงค์และเบนที่ปะทะกันมาล่าสุดเนี่ยก็พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่ามวยตัวเล็กก็สู้มวยตัวใหญ่ได้มันอยู่ที่ใจ เพราะฉะนั้นคอฟอร์ดแกพกใจเกินร้อยมาตั้งแต่บ้านแล้วว่าแกล้มคาเนโลอัลวาเรสแน่นอน ผมเลยให้เปอร์เซ็นต์เบียดเบียดกันขนาดนี้ครับ ก็ทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับ มองว่าใครจะชนะก็คอมเมนต์มาได้เลยพูดคุยกันแบบเต็มที่นะฮะแสดงความคิดเห็นกันได้เลย แล้วก็มีเหตุผลใดมา support มุมมองของทุกคนบ้าง ผมอ่านอยู่แล้วครับ และไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะมองไม่เหมือนกัน คอมเมนต์มาได้เลยเต็มที่ เพราะว่าทัศนคติของทุกคนถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันที่ดีนะฮะเพราะอย่างนั้นต่างคนต่างมุมมองเราแลกเปลี่ยนกันสนุกสนานกันไปนะครับ แล้วก็ทุกคนครับหากผมให้ข้อมูลทางไหนผิดไป พูดจุดไหนผิดไปผมขอโทษ และขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกคนทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบแล้วก็ใครที่นะอยากได้เข็มขัดนะครับทั้ง 4 สถาบันก็ติดต่อน้องผมไปได้นะครับ สวยนะ สวยจริงๆนะครับโอ้โห เด็ดเด็ดจริงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ทุกคนครับขออนุญาตลาไปก่อนและสวัสดีครับ บ๊ายบาย